ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอกระบะ Isuzu D-Max สี่ประตู โฟร์ Wheel Drive คันนี้เป็นปี สองพันสี่ ครับเครื่องไดเรกประหยัดน้ำมันเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกติสีสวยช่วงล่างดีไมล์น้อยวิ่งแสนกว่ากิโล ภาษีปี หกเจ็ด นะครับข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอย้ำเตือนอีกสักครั้งครับไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงพร้อมกับตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับรถคันนี้อยู่พระแท่นดงรังจังหวัดกาญจนบุรีครับสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว